วันนี้เลิกงานมาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศตอนกลางวันร้อนมาก ต้นกล้าไม้ที่เพาะลงในกระถางอะที่มันเริ่มโตนิดๆเริ่มใบเหลืองแล้วนะคะบีก็เลยต้องรีบเอาลงดิน วันนี้ไปทำงานปวดไหล่ทั้งวัน กลับมาก็ยังมาทำสวนอีก ต้องบอกว่าใจมันรักค่ะทุกคน พรุ่งนี้มันจะเป็นวันซื้อของบีบีจะไม่มีเวลาเข้าสวนอีกแล้ว ทุกวันนี้ทุกวินาทีทุกเวลามีค่ามาก วันนี้บีจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะทำไมถึงได้ผ่าเข่าคะ พี่เจาะน้ำในเข่าออกตอนนี้กลัวมากเลย คนที่มาติดตามใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าบีเกิดอุบัติเหตุล้ม ล้มธรรมดานี่แหละค่ะสะดุดล้มแล้วก็เข่ามันไปกระแทกกับปูน ทีนี้มันมีอาการเจ็บเวลาเดินแล้วมันจี๊ดจี๊ดเหมือนกับว่ามันมันแสบอะมันแสบข้างในอะเหมือนเนื้อมันฉีก บีก็มีอาการเกือบเกือบเดือนนะคะ แล้วสามีเขาก็พาไปโรงพยาบาล ที่แรกก็ไปโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านก่อน แล้วเขาก็ส่งตัวไปเอ็กซเรย์อีกโรงพยาบาลหนึ่งพอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็กลับมาดูผลที่โรงพยาบาลเดิม หมอเขาก็บอกว่ามันดูไม่ชัดเลยไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร แต่ที่เห็นมีเศษกระดูกนิดหน่อยเขาบอกแบบนี้ แล้วทีนี้เขาก็ส่งตัวไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ บีก็ไปโรงพยาบาลใหญ่ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตมาเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคน โอ้โห ไปอยู่ในนั้นน่ะชั่วโมงหนึ่งร้องไห้เลยค่ะ มันเหมือนกับเรานอนอยู่ในโลงศพนะคะ ทุกคนคิดภาพดูแล้วก็ลืมตาไม่ได้เพราะว่ากลัว มันเป็นช่องแคบๆอ่ะเหมือนโลงศพเลย เพียงแต่ว่ามันมีลักษณะเป็นวงกลม แล้วตอนที่เครื่องมันทำงานมันไม่มีใครอยู่กับเราในห้องนะทุกคน โอ้โห มันเครื่องมันดังมาก เครื่องแบบมันน่ากลัวมากเลย บีก็ไม่เคยได้ยินมาจากที่ไหน บีก็เพิ่งมาสัมผัสด้วยตัวเองนี่แหละ พยายามนอนนิ่งๆ นอนเกร็งไปหมดเลยค่ะตอนนั้น บอกเลยว่า เอ็ม อาร์ ไอ นี่น่ากลัวมาก มันเป็นการทรมานจิตใจของเราอย่างหนึ่งเลยนะคะ พอออกจากห้องได้นี่ขาอ่อนร้องไห้เลยค่ะทุกคน เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จบีก็มาฟังผลที่โรงพยาบาลเดิม โรงพยาบาลเขาก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นเส้นเอ็นฉีกหรืออะไรก็ไม่รู้ ทีนี้งานเข้าเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ในนางาซากิ นั่นก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนางาซากิ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านางาซากิไดกากุเบียวอิง ตอนที่ไปฟังผลหมอก็บอกว่าไม่ค่อยแน่ใจเลย อาจจะเป็นเอ็นเมนิสกัสขาด หมอเขาก็เลยอยากจะส่องกล้องเข้าไปดูก็คือส่องกล้องเข้าไปถ้าเจออะไรแล้วก็จะผ่าตัดให้ทันทีเลย ตอนนั้นวินาทีนั้นก็คือกลัวมากแล้ว กลับมาบ้านนี่กลัวมากทุกคนกลัวจนไม่รู้จะทำใจยังไง จนต้องทำใจยอมรับ ตึกอะละก็ตายอะเนาะอย่ากึดอีเลยบีเป็นคนที่ขี้กลัว กลัวการเสียชีวิต กลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตเป็นแบบนี้แหละค่ะ จากที่บีทำใจได้หมอเขาก็นัดไปอีก ทีนี้หมอเขาก็ไปอธิบายนะคะ ว่าก่อนผ่าตัดเราต้องทำยังไงบ้าง เขาเขาให้เราไปนั่งดูวิดีโอเลย ในวิดีโอเขาสอนละเอียดยิบเลยนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เราต้องทำตัวยังไง ตอนที่เข้าห้องผ่าตัดเราต้องแต่งตัวแบบไหน เป็นยังไง บีชอบการใส่ใจของหมอญี่ปุ่นมากเลยค่ะหลังจากนั้นทางโรงพยาบาลเขาก็จะมาบอกว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างในการเข้านอนโรงพยาบาล หรือว่าถ้าเราขี้เกียจเตรียมของเราจะใช้ของโรงพยาบาลก็ได้เป็นชุดนอนชุดอะไร แต่ก็จะบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไปตรงนั้นอีกรองเท้าถ้าไม่มีก็ซื้อในโรงพยาบาลก็มีขาย ในโรงพยาบาลญี่ปุ่นต้องเป็นรองเท้าที่มีกันลื่นนะคะ ไม่สามารถใส่รองเท้าผ้าใบทั่วไปได้ กางเกงในก็ต้องเตรียมซื้อไปนะคะ เป็นกางเกงในที่แบบแกะด้านข้าง มันจะเป็นกางเกงในที่แกะเป้าได้แกะข้างได้ เพราะว่าหมอเขาจะใช้ตอนที่ผ่าตัด ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้นอนโรงพยาบาลครั้งแรกในชีวิตใน ประเทศญี่ปุ่น ช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่โควิดระบาดด้วย จริง ๆ ตอนที่หมอเขาบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ็นเมนิสกัสขาดหรือเปล่านั่นน่ะ ทางสามีเขาก็ส่งผล เอ็ม อาร์ ไอ ไปให้พี่สาวดู เพราะว่าพี่สาวของสามีเขาเป็นนักกายภาพบำบัดทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกายภาพบำบัด เขาก็เลยเอาผล เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะไปให้คุณหมอดู คุณหมอคนนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาก็เคยรักษาสามีบี เพราะว่าสามีเขาก็เคยผ่าตัดเข่ามาก่อน หมอเขาก็ฟันธงเลยว่ายังไงก็เอ็นเมนิสกัสขาดแน่นอน หลังจากที่ทำใจได้แล้วนัดวันที่จะไปผ่าตัดได้แล้วบีก็เดินทางไปเลย ไปก่อนวันผ่าตัดหนึ่งคืน ก็คือไปนอนอดข้าวอดน้ำนะคะ ของบีจะเป็นกรณีพิเศษที่สามารถให้สามีเข้ามาได้ เพราะว่าบีพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็น ตอนนั้นบีเพิ่งย้ายมาญี่ปุ่นได้แค่ หก เดือนเองนะคะ จริงๆบีมาอยู่ได้ สาม เดือนแล้วบีก็ประสบอุบัติเหตุที่ว่าเจ็บเข่าอะแต่กว่าจะได้ผ่าตัดก็รอคิวอีกนานเลยค่ะ ห้องที่บีเลือกนอนเป็นห้องรวม ก็คือเป็นผู้หญิงทั้งหมดแล้วก็นอนได้สี่คน แล้วแต่ละคนนะคะ ทุกคนผ่าตัดเหมือนกันหมดเลย ก็จะมีป้าคนนึงที่เป็นผู้หญิงชราหน่อยนึงโอ้โหเขาแบบร้องครวญครางทั้งคืนเลยค่ะ คืนที่เขาไปผ่าตัดอะคนในห้องไม่มีใครได้หลับได้นอนเลยค่ะ คือเราก็เข้าใจนะว่ามันทรมาน อย่างของบีบีก็ปวดนะคะ แต่ว่าหมอเขาจะมาฉีดยาให้ทุกชั่วโมงเลย ในห้องที่บีพักจะมีเคสผ่าขาสองคนก็คือมีบีกับป้าอีกคนนึง น้องอีกคนนึงนะคะ ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย นั่นเขาเป็นไหล่หลุดแล้วก็มาผ่าเหมือนกัน แล้วคุณยายที่นอนข้างๆบีคนเนี้ยที่นอนครวญครางทั้งคืนเนี่ย อันนี้บีไม่แน่ใจ น่าจะผ่าตัดช่วงสะโพกหรือเปล่าจำไม่ได้ แค่ตัวเราปวดเราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วนะคะ โอ้โห คุณยายมาครวญครางอีกทั้งคืน อย่าถามค่ะว่าจะได้นอนเลยค่ะ ปวดหัวมาก ปวดหัวจนต้องให้สามีไปซื้อที่อุดหูมาให้นอนอ่ะ การเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนมันไม่ได้เข้าไปแบบว่าผ่าตัดเสร็จแล้วกลับบ้านอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวบีมาเล่าให้ฟังต่อคลิปหน้าค่ะ